ต้องบอกถึงความรู้สึกอันยิ่งใหญ่นะเด็กน้องๆวันนี้เล่นได้อย่างสุดยอดมากแล้วก็ ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศนะฮะมีความสุขในชัยชนะที่น้องๆเขาได้ทำความสำเร็จในวันนี้นะครับก็ขอชื่นชมแล้วก็ยกย่องให้เขาเป็น วีรบุรุษของ ชาติไทยเรานะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ทุกคนแม้กระทั่งคนต่างชาติหรือแม้กระทั่งเพื่อนคนที่เป็นพม่าเองเนี่ยเขาก็ยกย่องว่าเราเล่นได้อย่างสุดยอดและยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ก็ ครับ ก็ตอนนี้12 ล้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะหาเพิ่มเติมให้ถ้ามีพันธมิตรอะไรต่างๆก็เดี๋ยวคงจะเพิ่มเติมให้อีกนะครับตอนนี้12 ล้าน จากสมาคมฟุตบอลได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคิดว่าเราจะจัดงานเลี้ยงฉลองแล้วก็มอบเงิน ให้กับน้องๆเขานะครับ ก็ถือเป็นความสำเร็จที่สุดยอดและยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ขอบคุณพวกเราด้วยขอบคุณน้องๆเพื่อนๆผู้สื่อข่าวทุกคนด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจแล้วก็ผมรู้สายตาของพวกเราเนี่ยอยากจะให้เหรียญทองเหรียญเนี่ยกลับบ้านเราอย่างแท้จริงนะขอบคุณพวกเราทุกคนนะ ด้วยความจริงใจนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
3 แต้มบอลหญิงด้วย3 แต้มบอลชาย
ก็ เป็นที่ปลาบปลื้มอย่างดีให้เราทำสำเร็จนะฮะก็เรียนว่า พวกเราทุกคนฮะอันประกอบด้วยนักฟุตบอล 20 คนนะครับแล้วก็ทีมโค้ชภายใต้การนำของโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์เนี่ยนะครับแล้วก็สตาฟโค้ชพวกเรา รักประเทศไทยมุ่งมั่นตั้งใจฮะทำการฝึกซ้อมมาโดยตลอดนะครับด้วยความมานะอุตสาหะแล้วก็ทุ่มเททุกอย่างนะครับเพื่อให้ผลออกมานะครับเป็นที่พึงพอใจของพ่อแม่พี่น้องชาวไทย แล้วก็บัดนี้พวกเราทั้งหมดทำได้นะครับได้นำเหรียญกลับประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ชื่นใจกันแล้วก็โอกาสนี้ก็ได้สร้างชื่อเสียงเกียรติภูมิให้กับประเทศไทยของเราครับ
ค่ะพี่เปียกตกลงอัดฉีดไหมอัดฉีด
ในส่วนนี้ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านวรวีก็ได้เรียกเข้าไปพบนะครับแล้วก็ได้ปรึกษาหารือกันนะครับแล้วเดี๋ยวท่านคงประกาศออกมานะครับว่าเป็นเงินอัดฉีดที่เท่าใดนะครับ
แล้วตกลงส่วนในการทำหน้าที่ผู้จัดการทีม จะทำต่อไหมคะ
ผมมีภารกิจสำคัญอีกภารกิจหนึ่งก็คือ สมุทรสงคราม FC นะครับปทุคะนองนะครับในช่วงนี้มันถึงขั้นที่จะต้องเข้าไปดูแลกอบกู้ก็คงอาจจะตัดสินใจทบทวนแล้วก็กลับไปดูแล บ้านเกิดผมปทุคะนองผมอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โทษนะคะ
มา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 ผมช่วยแบ่งมาแบ่งมาครับผม
พระอาจารย์ยังไงคะ พระอาจารย์กับเคสนี้เป็นยังไง
<laughs> ครับก็ก่อนอื่นต้องถวายในหลวงนะฮะ เหรียญนี้นะครับ เพื่อท่านทรงเกษมสำราญนะครับ พวกเรารู้นะฮะว่าท่านทรงดูเราอยู่เหมือนกันนะครับพวกเราทำได้นะครับก็ทรงมอบให้ท่านนะครับและก็นะครับก็อย่างที่บอกนะฮะบอกแล้วว่านะครับ ต้องขอบคุณพี่โก้ด้วยนะฮะที่ให้โอกาสนะให้มาทำทีมซีเกม นะฮะ เพราะนั้นถ้าไม่มีโอกาสก็คงไม่ได้มาทำนะฮะ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณตัวผู้เล่นทุกคนนะฮะนักเตะเจ้าที่นะฮะสตาฟทีมงานสตาฟ บอกเลยฮะ ตอนนี้นะฮะทีมชาติไทยเปลี่ยนแล้วทุกคนนะมีทีม behind team นะฮะช่วยเหลือกันตลอดเวลานะโดยเฉพาะตัวผู้เล่นเองนะ respect ตัวผมนะยอมรับในตัวผมก็ขอบคุณนะที่น้องๆทำให้นะครับก็ขอบคุณแฟนบอลชาวไทยขอบคุณคนไทยทั้งประเทศนะครับที่ส่งกำลังใจมาเชียร์ นะ ขอบคุณจริงขอบคุณครับ
พี่โชคอยากจะยกย่องใครมากนักเตะทุกคนนะคะเล่นดีแต่ว่าพี่โชคคิดว่าใครที่โดนใจพี่โชคมากที่สุด
ก็บอกแล้วทุกคนผมให้100คะแนนนะก็ให้ธนบูรณ์อีกนิดนึงนะครับให้สัก ข้างในให้110นะครับ
โชคเป็น นักเตะที่และเป็นโค้ชด้วยคนที่10ไทย
ก็นะฮะ มันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ดีสำหรับตัวผมนะฮะกับวงตระกูลนะฮะ ก็ มันตื้นตันนะฮะเพราะว่าก่อนมานี่มันกดดันนะฮะทั้งนักข่าวอะไรก็รู้อยู่แล้วว่า โชคทวีจะทำได้ไหมนะฮะแต่สุดท้ายแล้วนะครับ เด็กๆช่วยได้เยอะ นะครับวันนี้ขออนุญาตยิ้มหน่อยนะฮะ
ในสนามเห็นจับภาพมีจะร้องไห้พี่โชค
ก็คิดว่า เราก็เป็นส่วนหนึ่งใน ทำให้คนไทยทั้งประเทศ60 กว่าล้านคนมีความสุขได้นะฮะนี่คือเป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่ตอนอยู่ในสนามข้างสนามตอนจะหมดเวลาครับ น่าจะเยอะครับน่าจะเยอะครับงานนี้
อย่างเช่นบอกมาได้เลยค่ะ
<coughs> นะฮะ <coughs> สิ่งแรกก็คงจะเป็นนะฮะอนุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แล้วก็สองหลวงพ่อโสธรนะครับ สามก็ <coughs> เป็นพ่อแก่ที่จังหวัดสตูล นะฮะ เพราะที่สตูลผมไปมา3 ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ ก็บนก็ต้อง ไปบอกท่านนะว่าทำได้หมดแล้วนะครับ ก็อย่างอื่นก็ขอบคุณคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคุณพ่ออยู่บนสวรรค์แล้วนะแล้วก็ขอบคุณคุณแม่นะที่ส่งกำลังใจมานะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนแหละทุกดวงใจนะผมรู้ว่าทุกดวงใจส่งกำลังใจมาเชียร์นะฮะแล้วพวกผมก็ทำสำเร็จนะฮะเป็นสิ่งที่ดีนะขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ ครับผมครับ ยังไงเพราะว่ามี คนบางคนแล้วผมไป